ดิฉันเนี่ยเอารูปท่านนายกเนี่ยมาใส่แปลว่าดิฉันเนี่ยยังให้ความสำคัญกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยหรือว่าข้าราชการต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
จะยังให้ความสำคัญกับท่านนายกอยู่หรือเปล่าท่านประธานคะก่อนที่ดิฉันจะเริ่มอภิปรายนะคะดิฉันจะขอหารือสัก
ได้ได้ได้ประเด็นแล้วครับท่าน
หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะท่านประธาน เนื่องจากว่าขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะรักชนกศรีนอกค่ะผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองและหนองแขมค่ะเอ่อเนื่องจากว่าสไลด์ของดิฉันค่ะสไลด์นี้นะคะ เป็นหน้าแรกนะคะของการอภิปรายวันนี้นะคะ โดนตัดค่ะ โดนตัดตรงในส่วนของหน้าของท่านนายกออกไปนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ให้เป็นรูปหุ่นยนต์นะคะดิฉันก็เลยอยากที่จะถามค่ะว่า สไลด์นี้ของดิฉันเนี่ยมันเป็นการเสียดสีหรือว่ามันผิดกฎข้อบังคับสภานะคะข้อใดอันนี้อย่าเพิ่ง นับเวลาดิฉันนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ของดิฉันนะคะ ปึ๊บ ซูมให้ดูแต่ว่านะคะดวนโดนเปลี่ยนให้เป็นหน้าหุ่นยนต์อันนี้เนี่ยดิฉันก็เลยอยากที่จะถามค่ะท่านประธานว่าสภาเนี่ยมีหลักเกณฑ์หรือว่ามีข้อบังคับนะคะในการที่มาเปลี่ยนสไลด์กันแบบนี้เนี่ยยังไงบ้างเพราะว่าดิฉันก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เป็นนโยบายหลักเลยค่ะในการที่จะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะแต่ว่าถ้าแค่สไลด์แค่นี้นะคะ ยังรับกันไม่ได้นะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้เนี่ยจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ต่อไปได้อย่างไรนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเอารูปท่านนายกเนี่ยมาใส่แปลว่าดิฉันเนี่ยยังให้ความสำคัญกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยหรือว่าข้าราชการต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
จะยังให้ความสำคัญกับท่านนายกอยู่หรือเปล่าแล้วก็ท่านประธานคะนิดเดียวค่ะ
ได้ได้ได้ประเด็นแล้วครับท่าน รัชนกครับ
ก็คือว่าการที่ดิฉันเอาสไลด์ขึ้นแบบนี้เนี่ยก็เป็นการที่ย้ำเตือนนะคะว่านายกเศรษฐาทวีสินยังเป็นนายกของประเทศนี้อยู่เพราะว่าก็ทุกวันนี้เนี่ยประชาชนสับสนนะคะว่า ประเทศนี้เนี่ยมีนายกกี่คนนะคะแล้วนายกชื่ออะไร
คุณรัชนกครับ อันนี้เป็นทำนองเสียดสีแล้วนะครับ ผมได้ประเด็นแล้วครับแต่ผมวินิจฉัยนะครับชี้แจงนะครับ ประเด็นแรกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับเป็นกรรมการตรวจสไลด์ของทางสภาเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นนโยบายว่ารัฐบาลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะไรไม่เกี่ยวเลยนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ อันนี้เป็นการวินิจฉัยโดยใช้คณะกรรมการ ซึ่งก็มีอยู่สองหลักการด้วยกันนะครับคือหนึ่งต้องไม่ผิดข้อบังคับนะครับอันที่สองก็คือต้องไม่เป็นลักษณะของการเอาภาพของคนอื่นเนี่ยมาใช้ในเชิงทำนองของการล้อเลียน นะครับก็เป็นไปได้ว่าภาพของคุณรัชนกเนี่ยอาจจะดูว่าไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหา นะครับแล้วเป็นภาพตัดต่อที่อาจจะดูไม่เหมาะสมครับ นะทีนี้ผมก็อยากให้ทางถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ชี้แจงคุณรัชนกนะครับก็ขอชี้แจงหลังจากนี้ด้วยแต่ผมคิดว่าเป็นแค่ภาพหน้าปกนะครับกระทบถ้าไม่ได้กระทบเนื้อหาอย่างไรก็สามารถเริ่มอภิปรายได้เลยครับ
วัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังใช้สิทธิสมาชิกนะครับในการประท้วงด้วย นะครับประเด็นแรกเลยนะครับ ท่านกล่าวหากับรัฐบาลในเมื่อสักครู่เนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับกลไกในเรื่องของการตรวจเอกสารก่อนที่จะนำเสนอในสภาเป็นอำนาจหน้าที่ของประธานรัฐสภาไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับอันนี้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ประเด็นที่สองเนี่ยไม่อยากให้ใช้ แท็กติกกันแบบนี้นะครับเมื่อรูปถูกแบนแล้วก็เอามาโชว์เพื่อให้ช่างภาพเนี่ยได้ถ่ายรูปเนี่ยมันมันตลกนะครับสำหรับผมนะครับอย่างไรก็ตามในรูปเมื่อสักครู่ผมยังเห็นเลย นะครับท่านตัดต่อเอาหน้านายกไปใส่ในรูปอื่นซึ่งเป็นการเอารูปบุคคลอื่นไปตัดต่ออันนั้นเป็นการไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับก็ฝากให้ช่วยพิจารณานะครับส่วนการอภิปรายน่าจะเริ่มได้แล้วครับเราจะได้ไม่ต้องเลิก <coughs> เลิกกันดึกเกินไป ครับ
ครับเพื่อความเพื่อความชัดเจนนะครับรูปของคณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถนำขึ้นสไลด์ได้ นะครับแต่ต้องถ้าลักษณะของการเอามาตัดต่อแล้วทำให้ มีการไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาแล้วทำให้เป็นลักษณะของการ ขอขออภัยนะครับผมดูผมก็รู้สึกว่ามันไม่สุภาพ นะครับผมคิดว่าตรงนี้สามารถที่จะเจ้าหน้าที่สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ ขอเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ครับคุณรัชนกพร้อมอภิปรายไหมครับ
ขออีกหนึ่งนาทีได้ไหมคะท่านประธาน ดิฉันก็นะคะยังยืนยันว่าดิฉันไม่ได้เอ่อเอามาใส่เนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเสียดสีหรือว่าอะไรดิฉันก็คงจะที่จะต้องเอ่อขอโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตัดสินว่ามันเป็นรูปที่เอ่อควรที่จะผิดข้อบังคับหรือไม่แล้วก็ดิฉันอาจจะต้องขอปรึกษากับท่านประธานค่ะว่า ข้อบังคับการประชุมเนี่ยอย่างเช่นรูปแบบนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหรือว่าท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะนะคะแล้วก็รูปของท่านรัฐมนตรีเนี่ย ในท่านนายกเนี่ยดิฉันก็เอามาจากโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับคุณรัชนกผมผมวินิจฉัยแล้วครับก็การตัดสินของกรรมการอาจจะไม่ถูกใจท่านนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าเรายอมรับกติการ่วมกันเราก็อภิปรายต่อได้นะครับ
แล้วก็
ครับขอเชิญคุณรัชนกอภิปรายเลยครับ